แฮ่ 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 ขลับแมนเว้ย
บดีนี้หมดละ
โอ้ เราเชือกงอห้อยลง แล้วนะว่า
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้ำตาล สวัสดีครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ
ครับ อย่างไปปูน นี่ก็ไป แหละ เนี่ย บักเต็มต้นเฮ้ย
สวัสดีครับ
เจือกรถเดือดอยู่
สวัสดีทุกคนทุกท่านที่ชื่นชอบในการขึ้นต้นมะพร้าวครับผม ขึ้นแล้ว เออ เฮ้ย โอ้ เนี่ย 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 เนี่ย
ร้อยกึ่งดึงอะ ไม่ได้ตังค์เลย
สวัสดีทุกคนทุกท่าน สวัสดีทุกคนทุกท่านที่ชื่นชอบในการขึ้นต้นมะพร้าวครับผม
เราถ่ายเนี่ย อะไรดีถ่ายให้ขึ้นไปเลย
จะถ่ายขึ้นอ่ะ
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ขึ้น เดี๋ยวพี่ขึ้นก่อน เออ ไปครับ อะไรครับ บันได ขึ้นได้กะ โอ้ ขึ้นได้แต๊เว้ย ขึ้นได้แต๊เว้ย เนี่ย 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 ชื่นชอบ
เจือกมาส่งกำลุง
ชื่นชอบในการขึ้นต้นมะพร้าวอะ
ขึ้นจะได้แหละ ผมขึ้นกันไหนเนี่ย
แฮ่ บอแล้ว เออ ปอละ ปอละ บอขึ้นละ ขึ้นมาแล้วก็บ่ต้องขึ้นละ
ได้
ฟันมาได้ ขึ้นได้อะ โอ้ ลิงกลับ
ไอ้ที่เดียวเนาะ
ไปแล้ว
โอ้ หมดป่ามึงมาเนาะ
ไปแล้ว
แล้วมันจะอยู่คุณเขาน้ำนั่งอยู่ป่ามึงจอกปอกมันเปิดตั้งแต่หัวแล้ว
สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม ที่ชื่นชอบในการขึ้นมะพร้าวครับ พี่หนาน
ฮะ
เดี๋ยวๆ เนาะ เออ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่เฮ้ย ขึ้นแต๊เว้ย ขึ้นแต๊เว้ย อะไร อะไร พี่กู โอ้ แต๊เว้ย แต๊เว้ย นะ เนี่ย วิธีการขึ้นมะพร้าวครับ
นี่เนาะ เดี๋ยว ห้าแก่นนะ ไม่รู้เหลือกี่แก่น ห้าแก่นมา
ไม่เฮ้ย มาแต๊เว้ย ปั๊บ
โอ้ย คะแนนหน่อยเนี่ย
โอ้โห ส่งกันให้หมอปลา
เอาปลาลงก่อนแก่นนี่ตึกนะ
เออ นอนกึ่งดึงเฮ้ย แฮนี่
สหัส สหัสคะแนนหมอปลาเนี่ย พี่นัน เออ ฮันดอ ฮันดอ เอาแล้วนะ บ๊อบ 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 เออ บ่มีเชือกเว้ย มันไม่มีเชือกเลยอะ ลงแล้วนะ ลงแล้วนะ เอาแล้วนะ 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 บ๊อบ
เอา เอา
บ๊อบ
เฮ้ย เอาเฮ้ย
โอ้ย โอ้ สี่
เออ ได้อยู่ พอ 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 ลงเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
หกแก่น เจ็ดแก่น
ไปด่านลง ไปด่านลงเลย แม่เฮ้ย ขาสอดพับพับพอไปด่าน เด้อ เด้อ ขาสั่นทับๆ แล้ว อ๋อ ลงแล้ว ได้แล้วครับผม
ขึ้นได้ไหนอาจารย์
ได้แล้ว
ขึ้นหัว ขึ้นหัวบ่
เอาว่า เอาว่า
ขึ้น
ไปลื่นนะ จะไปลื่นนะ
แต่เนี่ย เก็บก่อน
อย่าลื่น อย่าลื่นครับผม
ลื่นนะ
อย่าลื่นครับ
เก็บก่อน
เก็บไปเลยหมด
หมดคะแนนก่อน
เออ ได้ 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 เออ มันขึ้นได้ มันแต่งมาได้เว้ย เนี่ย ฮะนะ ฮะนะ ตึกฮะนะ ตึก ตึกฮะนะ
เออ นี่ ตึก ตึก
เออ ตึก ตึกฮะนะ
ตึกฮะนะ ตึกฮะนะ ขึ้นได้
ตึกฮะนะ
ฮะนะ ตึกฮะนะ สู้ๆ ละ
ตึกฮะนะ
เอาเนาะ
ฮันดา
โอ้ มันเด็ดเว้ย
มันเด็ดเว้ย งูเหลือมอยู่บนพุ้นนะ โอ้ มันเน็ตเว้ย มันเน็ตเว้ย
โอ้ย บนนะเว้ย
อีกา เคย เคยที่ไหนกะ
เคยอย่างก็พยายามของโค้ชมาได้
อีกา
อีกา เคยหมด
เน็ตเฮ้ย
พี่แกน
เฮ้ย เออ
พี่แกน
เออ เอา เอา เอา
ฮะ
เอากา เอากา
พี่แกน
เอามาเลย เอามาเลย เออ โด เน็ตเฮ้ย เน็ตเฮ้ย เออ เน็ตเฮ้ย เน็ตเฮ้ย เอ๊ะ
นั่นป่ะ
เน็ตเฮ้ย เน็ตเฮ้ย
มีดูป่ะ
โอ้
โอ้ มันแตก มันแตก
เมื่อกี้บอกมีดด้วยแฮไว้จุก
เออ มีด
มันแตกนะ
บอกมีดด้วยแฮ
แตกอะ
ลิงมันยังบ่เจอมีดเว้ย
ควาย เออ โอ้ย โจหมดโอ้
เฮ้ย เอาละเว้ย เดี๋ยวลงละตัน
มาลงมา ลงมา
มาลงมา ลงมา
เห็นไหมแกนะ เห็นไหมแกนะ
โอ้ เด็ด เด็ด
โอ้ เด็ดเว้ย เหลือลิงก็เว้ย
สอง
เหลือลิงก็เว้ย
โอ้ ลิงยักษ์ว่ะ
โอ้
ลิงยักษ์อะ
แฮ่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  ขลับแมนเว้ย พอละ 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 พอละ
โอ้ คะแนนหลังนี่เพื่อนโดนใส่ไหม
พอละ พอละ
พอละ พอละ พอละ ปุ๊บ
พอละ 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 พอละ
เขาโดดไป เขาโดดไปนี่แหละ
เออ
โอ้ หาหมอละหมดเว้ย
หมดไหน หมดไหน เอาลง ลง ลง ลง
คะแนนที่ยอมมานะ อันนั้นน่ะแก่หน่อยอะ
ปอ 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 หมดได้ลำเดียวเว้ย
เอ๊ะ มันขึ้นเน็ตบ่เฮ้ย
ขึ้นเน็ตมัน
เออ มันขับบ่เฮ้ย
ขึ้นเน็ตเว้ย
ขึ้นเน็ตบ่เฮ้ย
เออ มันล็อกมุม
วับ มันขึ้นเน็ตเว้ย
สุดยอด
สุดยอดเลยนะ
สุดยอดเลยลูกพี่
แหมคำไม่ต้องขึ้นละ
โอ้ คำนี่พอ มือหนึ่งเลย
นะ
มือสองก็มือหนึ่งให้คิด
ละ
โอ้ นี่
เน็ตเว้ย
พี่ยูพี่นะเป็นคนขึ้นอ่ะ
ดา ไม่ได้คุยแล้วมั้งกะ
เออ
ได้คุย คุยทั้งหมดเลย
หมด
นะ สุดยอด สุดยอด สุดยอด
สุดยอดเลย ไป พี่โบ
คลิปนี้ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันขึ้นต้นมะพร้าวอีกครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ
นี่มันคือต้นมะพร้าวโซ่ไปเลย
เอาอะ ต้องจอดขายว่าจอดให้บอก
เออ เอามาใกล้ๆ นะบอ เออ รถมาใกล้ๆ นะบอ
ท้องอะลงลูก
มันหนักอะ มันหนักนะ
เข้ามาเลย
มันจะเละๆ พวกแกแน่พวกแก
เออ ครับ ไป เก็บมะพร้าวก่อนครับ